สวัสดีครับผมเลย์KUNGรวยนี่คือช่วงคนจริงไม่เติมเยอะ และช่วงคนจริงไม่เติมเยอะของเราในครั้งนี้นั้น เราก็อยู่กับเกมเจ็ดบวบอีกแล้วครับผม เกมเจ็ดบวบ หลังจากที่ห่างหายไปกันพักหนึ่ง <laughs> เจ็บแล้วก็ไม่จำจริงๆ สำหรับสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือหลังครับผมด้านหลังของพระเอกรูปหล่อของเรานั่นก็คือด้านหลังของไอดัสหรือเมลิโอดัส ชายผู้เป็นพระเอกในเรื่องเจ็ดบวบเรื่องนี้ครับผม <laughs> และถ้าถามว่าคลิปวิดีโอนี้นั้นเราจะไปสุ่มกาชาตัวใดกัน ผมก็ขอบอกเลยว่ามันเป็นกรณีพิเศษครับผมกับเกมเจ็ดบาปนี้มีการ cross กันกับ light novel ที่มีชื่อว่าเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ซะงั้น เขาบอกไว้เลยนะ เรื่องนี้เป็น light novel ที่ได้รับความนิยมไปอย่างมาก จนมีการทำเป็นมังงะแล้วก็แอนิเมชันในเวลาต่อมา เป็นเรื่องที่สนุกมากๆอีกเรื่องหนึ่งถ้าคลิปวิดีโอนี้มียอดไลค์เกิน หนึ่งพัน ไลค์เมื่อไหร่ ผมจะมา spoil light novel เรื่องนี้ให้ได้ฟังกัน <laughs> มั่วไปเรื่อย เรามาจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเรากันเลยดีกว่าสำหรับการ cross ครั้งนี้ก็มีตัวละครจากเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ซะงั้นมาสามตัวละครด้วยกันนั่นคือพระเอกของเราตัวนี้เลยริมูรุครับผมริมูรุตัวที่สองก็เป็นลูกน้องของพระเอกไอ้ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงๆมีเขางอกมาสองเขานั่นแหละเบนี่มารุครับผม ส่วนอีกตัวละครหนึ่งก็เป็นสาวน้อยที่มีนามว่ามิลินเป็นเพื่อนสนิทของริมูรุของเราครับผมเป็นจอมมารเหมือนกันมาเรามาจดจ่อกับการเปิดสุ่มกาชาของเราในครั้งนี้ดีกว่าครับผมมาดูซิว่าดวงของผู้ชายคนนี้นั้นจะกลับมาหรือเปล่า มามาเริ่มกันโดยการสะกิดดวงครับผมการปลุกดวงของเราให้ตื่นก่อนด้วยการเปิดหนึ่งครั้งสามเพชรไปไปดูกันว่าการเปิดหนึ่งครั้งกับสามเพชรนี้ผมจะได้ตัวอะไร <laughs> ไปไปปลุกดวงกันสักนิดหนึ่งสะกิดให้มันตื่นครับผมตื่นตื่นได้แล้ว เฮ้ยยังไงอุ้ยไม่มีอะไรเลยแต่ท้องฟ้าแจ่มใสครับผมปลอดโปร่งโล่งสบาย กระเด็น <laughs> โอ้โหโดนตบครับผมหัวโยกเลยทีเดียว เฮ้ย จังหวะนี้ยังไงพุ่งมาแล้วครับผมดึงเป็นสีโอ้โหสีนี้มันมันสดใสเหลือเกินท้องฟ้านี่ปลอดโปร่ง โอ้โห โอ้โห เอากันให้พอใจครับผมปลุกดวงกันไปให้ตื่น ตื่นตื่น <laughs> เฮ้ยแต่ก็ยังเป็นเหรียญทองนะ ก็ยังเป็นเม็ดสีทองก็คือว่าก็ก็ใช้ได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยหมอนี่ใครกัน <laughs> ไม่รู้จัก หลังจากที่เราปลุกดวงของเราให้ตื่นไปแล้ว มันก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดอย่างจริงจังครับผม กับการเปิดเป็นชุดไปครับผมจังหวะนี้ สามสิบ เพชร ครั้งแรกมันจะเป็นยังไง ไปครับผมกดไปเน้นๆครับผมหลับตากึ่งหลับกึ่งตื่น ขยี้ครับผมขยี้มับเขาให้ มาแล้วครับผมยังไงมีอะไรไหมโอ้โหมีประกายแสงวิ่แปลงร่างครับผม แพ็กเกจแรกก็แปลงร่างกันเลย สวนไปสิแปลงร่างแล้วมันต้องสวนครับผมยังไงกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปจังหวะนี้ จ้องหน้ากันตาปริบๆเฮ้ยยิงมาแล้วครับผมปืนใหญ่อาร์เซนอล จังหวะนี้ดึงเป็นสีดึงเป็นสีรุ้งขอสวนหน้าอีกหนึ่งที เปิดเลิกไปงามๆครับผมอื้อหือโดนไปสิครับผมหน้าแหก <laughs> หน้ายู่ไปเลยทีเดียว ได้มาสองเม็ดด้วยกัน เม็ดแรกเป็นยังไงโอ้โหไม่มาครับผมตัวละครในเรดไอ้บอนนี่มาอีกแล้ว
No, God!
ลุงเป็นใครลุงเป็นใคร อืมเรื่อยสองอันไป อืมสีทองครับผม มับเขาให้เฮลดิกเซน มาแล้วครับผมสีรุ้งเม็ดสุดท้ายจังหวะนี้โอ้โหไอ้บ้าเฮลดิกเซน เออล่อตายแหละเอ็งล่อเอ็งล่อเกินไปแล้วล่อไปที่อื่นไป ไปหล่อที่อื่นไปนะไปหล่อที่อื่นใช่ไหม ไม่ต้องมาหล่อแถวนี้ครับผมสำหรับแพ็กเกจแรกของเรานั้นก็ไปแล้ว ไม่ได้สักหนึ่งตัวเลยตัวละครใหม่ <laughs> จะได้ เอส เอส อาร์ มาสองตัวขอตัวคอสได้ไหมนะสักตัวก็ยังดีไปต่อจังหวะนี้ ยังไงครับผมจังหวะนี้ กดไปเน้นๆ <laughs> ฟ้านี่มืดครึ้มมาอีกแล้ว ชาร์จพลังซูเปอร์ไซย่า กระเด็นกระดอน <laughs> โอ้ยโดนตบอีกแล้ว โอ้ย ยังไงครับผมปืนใหญ่อาร์เซนอลยิงมาแหละปืนใหญ่ยิงมาจังหวะนี้ยังไง โอ้โหดึงเป็นสีรุ้งอ่ะไม่ใช่รุ้งครับผมเมื่อกี้ไม่ใช่รุ้งนะดึงเป็นสีเทาม่นๆครับผม เฮ้ย ผมร้องให้เลยอ่ะ <laughs> โอ้โห สีทองสองเม็ดน่าเกลียดเกินไปแล้วนะพ่อหนุ่ม ยังไงขอสคริปต์ข้ามไปครับผมโอ้โหไม่เปลี่ยนสีเลย ไม่เปลี่ยนเป็นสีลุ้งเลยสีทองอ่ะเปลี่ยนเป็นสีลุ้งบ้างก็ได้นะครับ จังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้ไปชิตังเมโป้งรวย <laughs> เอาอย่าง ไปครับผมจังหวะนี้แพ็คที่สามแล้วนะ ยังไง มันเงียบกริบตาปริบๆกันเลยทีเดียว จังหวะนี้โอ้โหท้องฟ้ามืดครึ้มครับผมมีกิ่งไม้ ทุบไม่สวนไหมรับไว้ได้จังหวะนี้รับไว้ได้ครับผม โดดขึ้นไป จังหวะนี้ ดวลกันครับผมมองหน้ากันตาปริบๆยิงปืนใหญ่อาร์เซนอลมาแล้ว ดึงเป็นสีนี้อีกแล้วขอสวนหน้าได้ไหม โอ้โหสวนหน้าใครสวนหน้าผมนี่ไง แหลกครับผม ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับภาษาอะไรกับดวงคนนะ <laughs> เว้ยได้สีทองมาสามสี่ห้าเม็ดด้วยอ่ะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงกันนะ ไม่เปลี่ยนสีด้วย ขอเปลี่ยนเป็นสีรุ้งสักหนึ่งเม็ดได้ไหมอ่ะ เออหัวเราะไอไอไอ ว้าย แม่ ไปสกิปข้ามไปผม โอ้ย ได้สไลด์มาหนึ่งตัวแหละ <laughs> ไปลองกลับไปสักหน่อยกลับไปมองหน้ากันตาปริบๆสักนิดนึงครับผม รู้สึกดีไหมรู้สึกดีไหมรู้สึกดีไหมครับผมที่ได้สัมผัสกับความถึงใจในการเปิดกาชา ไป ผมขอสักตัวนึงได้ไหมอ่ะขอตัวใดก็ได้ครับผมเนี่ยดู ดูสิอัตราการเปิดอัตราการเปิดได้รับอะ แล้วผมไปได้อะไรเนี่ยไอเฮดิกเซนเนี่ยเอามาทำไมครับผมเฮดิกเซนกับไอพ่อหนุ่มคนนี้ท้ายตารางเลย อัศวินศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอะไรเนี่ย เดบเดดเพลสอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ยจังหวะนี้ครับผมไป เรามาต่อกันอย่าให้มันทอดถอนใจให้มันเสียเวลากันเลยเราไปต่ออีกหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้ยังไง มา ขอเน้นๆขอเน้นๆได้ไหมอ่ะ โหอุ๊ยมีการ <laughs> ไฟตากระพริบด้วย โอ้โหกระเด็นด้วยแสงไฟที่กระพริบที่ดวงตานี้ไม่ได้บ่งบอกถึงความอะไรเลยแต่ทำไมท้องฟ้าช่างมืดครึ้มซะเหลือเกิน ดึงเป็นโอ้โหดึงเป็นสีแบบนี้ตลอดเลยนะ เปลี่ยนบ้างได้ไหมเห็นใจกันหน่อย <laughs> โอ้โหดังตุ้ย ยังไงครับผมในวันนี้โอ้โหทหารคนนี้ก็มาด้วยพ่อหนุ่ม ซึ่งเป็นทหารอยู่ในสังกัดไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ใครมารับหมอนี่ไปที ยังไงครับผม ขอดูสีทองสักหนึ่งเม็ดนะว่าเป็นตัวอะไรกัน ไม่ไม่เปลี่ยนสีบ้างอ่ะขอโอ้โหกีรา กีราฮาลาจังครับผม น่ะ จูโดก็มาด้วยแหละ เปลี่ยนสีสักหน่อยได้ไหม อิเรีย จังหวะนี้โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ก็มา ข้ามไปเลยดีกว่าจังหวะนี้เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนสีกันด้วยแหละไม่เปลี่ยนสีกันสักหน่อยหนึ่งเหรอ ขอเปลี่ยนสีกันสักหน่อยได้ไหมครับผม ไปครับผมไปต่อเหลืออีกกี่แพ็กเกจก็ไม่รู้แหละ <laughs> ไปครับผมจังหวะนี้กดไปเน้นๆแล้ว ขอครับผมขอได้ไหมขอสักหนึ่งตัวสองตัวก็ได้นะ มันจะเกินไปแล้วนะมันจะเกินไปแล้วครับผม ไม่มีอะไรเลยมีกระกิ่งไม้แห้งๆหนึ่งอันกับแขนเสื้อขาดๆของเมลิโอดัส จะกระเด็นไปถึงไหนเนี่ยกระเด็นไปถึงดาวอังคารเลยไหม เฮ้ยจะกระเด็นไปไหนเนี่ย ดึงดึงมันสีทองครับผมจังหวะนี้ขอสวนหน้าไปได้ไหมหนึ่งที สวนหน้าไปจังหวะคิดถึงเลยแหละ จังหวะนี้สีทองมาเต็มเลยครับผม อือหือเป็นสีรุ้งบ้างได้ไหม ขอสีรุ้งเออเฮีย จิวทันเดอร์ โอ้โหครับผมจังหวะนี้ เจ็บแปลบๆแสบไปถึงสวง เมื่อเธอควงเดินมากับเขา <laughs> สีสีรุ้งไปไหนหมด แพ็กเกจแรกมาเหมือนดูดีนะแต่ว่า ยังไงยังไงครับผม ทำไมไม่มาสักตัวอ่ะ มาสักตัวหนึ่งก็ดีนะ ทำไมต้องให้ตัวละครแบบ ไม่ได้อยู่ในเรทอ่ะไม่อยู่ในเรทของตู้นี้กับผมด้วยอ่ะ หัวเราะไปหัวเราะไปหัวเราะไปเถอะ กักขังฉันเถิดกักขังไป ไปครับผมจังหวะนี้ อยากเห็นสีทองเปลี่ยนเป็นสีรุ้งบ้างก็ไม่ได้ว้าจังหวะนี้ขอเป็นมุมขวาบนในตำนานของเราแล้วกัน ไปครับผมมุมขวาบนในตำนานมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องรอดูกันต่อไป แพ็กเกจสุดท้ายแล้วมั้ง หุ้ยท้องฟ้าปลอดโปร่งครับผม สู้กันเบ่งพลังหน่อยนึงขอสวนกระเด็นอีกแล้วแหละ กระเด็นไป มันเกิดอะไรขึ้นกับความรักเราครับผม ท้องฟ้านี่สว่างวาบกระเด็นทุกทีเลย ขอสวนได้ไหมขอสวนหน้านะจังหวะนี้ขอสวนหน้าไปครับผม จังหวะนี้ ระเบิดไปตรงกลางใจความเจ็บปวดที่มี โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ยังไงทำไมมันเป็นอย่างนี้ ขอสกิปข้ามไปเลยทีเดียว โอ้โห สไลด์มาหนึ่งตัวเว้ยเอ้ย ดีหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเจ็บแปลบๆแสบไปถึงส่วง <laughs> เป็นยังไงครับผมกับการเปิดสุ่มกาชาในตู้คอส คอส คอสโอเวอร์คอสอะไรก็ไม่รู้แหละ เกิดความเกลือขึ้นมาในจิตใจครับผม โดนไปเต็มๆ สองร้อย เพชร ไม่ได้ตัวละครไอเรทมาสักตัวเดียว สองแพ็กเกจติดกันแล้วนะ ทำไมถึงทำกับผมได้ มาครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการค้างคาใจกันอีก มา มันมีเรทการันตีเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งครับผม ผมเลยไปเก็บรวบรวมเพชรมาอีกสองเพชร <laughs> เพื่อให้มันเต็ม สามสิบ เราจะได้มาเปิดเรทการันตีกัน มาดูสิว่าเรทการันตีนี้ผมจะได้ตัวละครในเรทนี้หรือเปล่า มีตั้งสามตัว ขอสักหนึ่งตัวได้ไหม ขอตัวในเรทสักหนึ่งตัวได้หรือเปล่า ครับผม มา จังหวะนี้ มันเป็นแพ็กเกจการันตีแล้วนะ ต้องมาแล้วครับผม ต้องมาแล้วจังหวะนี้ ขอไป เปิดไปเน้นๆ กึ่งหลับกึ่งตื่นครับผม จังหวะนี้ขอกดไปแบบเบามือเลยนะ มาครับผม ขอเถอะนะ ขอสักหนึ่งตัวได้หรือเปล่า กดไปครับผมอย่างเบาๆ หมับเขาให้ จังหวะนี้ครับผม ขอแบบสวยๆนะ ขอจบแบบสวยๆ ยังไงครับผมจังหวะนี้ ว้า ท้องฟ้าแจ่มใส มีแสงไฟที่ดวงตากระพริบกระพริบ วิบวิบวับวับ รับไว้ได้ จังหวะนี้ไม่ค่อยจะได้เห็นสวนกันสักเท่าไหร่ แค่รับไว้ได้ก็พอใจแล้วครับผม ปืนใหญ่อาร์เซนอลยิงมาแบบตรงๆ จังหวะนี้ มันก็ต้องเป็นสีรุ้งอยู่แล้วครับผม มันเป็นแพ็กเกจการันตี ขอสวนหน้าไปหนึ่งที ยังไง เมื่อผมตูมก็ให้ เฮ้ยโถเอ้ย ขอสองเม็ดได้ไหม จังหวะนี้ อ๋อ ได้ลุ้นเม็ดเดียวครับผม <laughs> บอกว่าเองลุ้นไปเม็ดเดียวเถอะ ไปครับผม เรามาเปิดกันแบบให้สุดๆไปเลย เราดูกันให้เต็มตาครับผมว่าเป็นตัวไหนมา หนึ่งในสามตัวจะเป็นตัวไหนมาครับผม ขอดูกันหน่อย เรีย ขอดูกันสักนิดนึงเถอะนะ ไซมอน มาทำไม สีทองครับผม เอ้ย พ่อหนุ่มหน้าตอบหาข้าวกินบ้างนะ ว้าย ไอเกียร์โมเนี่ยผมเริ่มเกลียดมันแล้วล่ะ หลังจากที่แพ็คที่แล้วนี่มันทำผมเจ็บแสบ เจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน เฮ้ย สีทองไม่เปลี่ยนเป็นสีรุ้งบ้าง เจลิโก้อีกคนหนึ่ง เจลิโก้อีกคนหนึ่ง เฮ้ย มาแล้วผมเม็ดนี้สีรุ้ง โอ้โห เบนิมารุ ดีใจหรือเปล่า เฮ้ยพ่อหนุ่มหล่อจริงๆ ไม่เคยมีใครหล่อกว่าไอ้ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว <laughs> แต่ก็นะ ก็ ก็เป็นตัวละครในเรทไง แต่ตัวนี้มัน มันแจกฟรีครับผม <laughs> โอ้ย แค่ขี้เล็บได้ไหมเนี่ยตัวนี้ เบนิมารุ ถือว่าไม่เกลือใช่ไหม ไม่เกลือใช่หรือเปล่า แบบว่าผมไม่เกลือนะ ใช่ไหม ยืนยันกับผมตรงนี้ได้ไหมผมไม่เกลือ <laughs> อย่างน้อยก็เป็นตัวละครในเรทเถอะนะถึงจะมีแจกฟรีอยู่แล้วก็ตามเถอะ เห็นอยากได้นักใช่หรือเปล่าตัวละครในเรทเนี่ยมาแล้วครับผมมาแล้ว บ่น่าเฮ็ดกันดอกบ่น่าเฮ็ดกันดอก มันยังไม่จบครับผม ผมมีใบการันตีอยู่หนึ่งใบ เรามาดูกันสิว่าใบการันตีนั้นผมจะได้อะไร ผมอยากได้มิลินมากเลยนะ ผมขอมิลินได้ไหมเนี่ย ใบการันตีนี้ผมขอมิลินเถอะนะ จังหวะนี้ ตัวนี่เบาหวิวว่าผมมันลอยไปแล้ว มา มาดูกัน ยังไง มาดูกันให้เต็มตา นะ เบ่งพลังกันเข้าไป สวนไป สวนไป เฮ้ย เมฆฝนบนฟ้ามืดครึ้ม ปืนใหญ่มาเราก็ไม่หวั่น มิลินมา มิลินมาแล้ว มิลินมาครับผม มิลินต้องมาแล้ว สวนเข้าไป สวนหน้าเข้าไป จังหวะนี้ยังไง ขอแบบชมให้เป็นขวัญตาเถอะนะ มา สีรุ้ง มิลิน เออ ริมูรุก็ริมูรุ ไม่เกลือนะ ถือว่าไม่เกลือหรือเปล่า <laughs> สำหรับผม เลย์KUNGรวยก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่า แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่าน ตลอดไป บ๊ายบาย